ยาย สวัสดีจ้า ยาย อู้ อบอบ
ยังบ่ได้ใส่หอดส่งในเลย
เอาก็สวัสดีพี่น้องเนี้ยถ่ายคลิปครับ
สวัสดีค่ะ
เอิ่นเนี่ยอบอบอบเลย
อ้วนเอิดอัน
เซ็กเกอร์นี่คือหยัง นี่ด้วย
คือวัว เอามาจับสัตว์
งัวตัวผู้ ที่อันอันแปลงเพชรมันเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ต้อมน้อยพี่น้องสุภูทุกคนนะครับมื้อนี้อยู่บ้านสวนพี่น้อง หลังจากเมื่อคืนนี้ก็
เป็นแม่รีว่าเป็น
มีไลฟ์สดนะครับ มีไลฟ์สดนะครับ เมื่อคืนนี้ นอนตีสามพี่น้อง ตื่นมาไอ้สามโมง นะครับ ก็มาซื้อของไลฟ์สดให้นิลุยนะครับ มีงานไลฟ์สดวันนี้นะครับ ไอ้ ไลฟ์สดให้ลูกค้านะครับให้เพิ่น นะครับ เกี่ยวกับแจกของรางวัลนี่แหละพี่น้องนะครับก็ ต้อมน้อยกับบริไทยคลิป ก็เลยมาบอกไอ้ถ่ายคลิปในตอนนี้พอได้ลงให้พี่น้องเบิ้งนะครับผมพรุ่งนี้เดินทางต่อนะครับพรุ่งนี้เดินทางต่อนวนครเด้อนะครับ เอฟ ซี ทางกรุงเทพทางนวนครพี่น้องทางกรุงเทพกรุงไทยพี่น้องทางแถวไอ้ ไอ้อย่างทางทางเคลื่อนยังไงเฮ้ย เมื่อคืนจะมาอย่างวะปทุมธานีน้องพี่น้องเนาะนะครับอยู่ในนวนครเด้อพี่น้องเด้อมืออื่นอยู่ในนวนครเดี๋ยวสิแจ้งอีกรอบหนึ่งนะครับ หรือว่าติดตามทางเพจบอสแพลวนะครับ ว่ามันอยู่จุดใดกันเนี่ย ผมตอนใหม่กับว่าท่านแน่ชัดว่าอยู่จุดใดคุณจะก็ตอนนวนครพี่น้องนะครับมืออื่น ทำงานหนักนะครับทำงานดึกนอนดึกตื่นเช้านะครับ พี่น้องเดินทาง ตลอดตลอดนะครับมื้อนี้ก็ ยากหลายนะครับฝนก็ตกเพราะฝนรับแขกแน่พี่น้องมื้อนี้ก็รับแขกมี น้องๆมาเล่นน้ำนะครับ ทางจากผู้เรือนะครับ ก็มารับแขกแล้วก็มาเฮ็ดอันคลิปอีกมื้อนี้ก็มาถ่ายงานให้เพิ่นอีกนะครับ พี่น้องอยู่กับนิลุยกับเมียลีพี่น้อง รอบรอบแรกก็ไล่ไปแล้วรอบนึงนะครับยังอีกรอบนึงไอ้ช่วงสามทุ่มนะครับช่วงช่วงสามทุ่ม นะครับก็สิ ไล่ปิดอีกรอบนึงนะครับก็สิพักผ่อนอื่นๆก็สิเดินทางอีกนะครับ เดินทางอีกนะครับก็สิ อยากแน่จักหน่อยพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับนิลุยกับเมลี่นะครับเบิ่งแต่ละคนพี่น้อง สะบับสะบอมนะครับเมื่อยก็อดเอาพี่น้องนะครับ ยาย สวัสดีจ้า ยาย อู้ อบอบ
ยังบ่ได้ใส่หอดส่งในเลย
เอาก็สวัสดีพี่น้องเนี้ยถ่ายคลิปครับ
สวัสดีค่ะ
เอิ่นเนี่ยอบอบอบเลย
อ้วนเอิดอันอีหนู
มันเอิ้นย่ายเนาะก็ออกมาสวัสดีแล้ว
โอ้กระเบื้องสินกระเบื้องสินมาแน่กับ
บ่เมียนกูนึกว่าเอิ้นหนูกี่แล้วว่าหั่น
กระเบื้องสินกับเสียมาเนี่ยเอิ่นยังไงอ๋อ
ความหวานอยู่หน้า
สิพระกินบักทุเรียนได้หน่อยเนี่ย ยิ้ม สิพระกิน
หวานมันขึ้นหน่อยเถอะจังมันไปเถอะบ่
เออเดี๋ยวอายกันให้เรียน
สิพระกินบักทุเรียน กำลังเปลี่ยนชุดพี่น้องเซตสองนะครับเซตสองคือสามทุ่มโดยประมาณนะครับสิกาสิไทยลง
มา มาให้น้องกดน้ำแน่ มา
ไอ้ไลฟ์สดอีกรอบนึงนะครับไลฟ์สดไอ้ งานให้เพิ่นนะครับเด็กๆทำอะไรกันเนี่ยเสียงดังจังเลยสวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับก่อนค่ะ
สวัสดีครับก่อน
นี่
สวัสดีครับน้องมากกี้ นี่จ้าพี่มาร์ค
มา ให้น้องกดน้ำแน่
โอ้ยแต่ละคนพี่น้องอย่าเสียงดังดินะถ่ายคลิปอยู่นะบอกแล้ว
ได้บ่พูด
กูกูทนเมื่อยแล้ว
นี่
เอ้ยมากับยายบ่เป็นเนาะ
แม่โปแม่โปพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
แบบสวย ป้าเทย
ยัง
มางามมากแต่ตัว
ตอแหล
เอาพัดลมไปยาย
ตอแหลแล้วหนู
ฝนตกพี่น้องก็เริ่มออกนะครับทั้งกบทั้งอึ่งครับเริ่มออกน้ำขึ้นนี่ฝนตกหนักนะครับ พากันกินเมื่อเช้าก็กินไอ้ต้มกบต้มอึ่งกัน อู้ฝนตกแห้งพี่น้องตกแห้งตกกระแทกขาดเลยนะครับ ตกแรงจริงๆตอนนี้ก็เตรียมพี่น้องเตรียมถ่ายงานนะครับซื้อบักทุเรียนมาเสร็จละ หน้าบ้านเปิดทั้งไหนไฟปะ บ้านเจ้าของเปิดบ่เป็นได้นี่พี่น้อง นี่บ่
เปิดที่หลังปิดที่ยังไงบ้าน
เปิดทั้งไหน
เปิด เออ ปิดประตูไว้นั่นหลังใหม่เข้าไปเบิด
พี่น้อง ซื้อกัน ไอ้เนี่ยมาถ่ายงาน บอกเรียนจะไปประมาณสิบห้าพี่น้องพี่ ทั้งค้าทั้งกินพี่น้องใจคอยว่าใจขาดใจก่อนพี่ ซื้อมาไอ้ สาม สามหน่วยพี่น้องหน่วยละหาโลกกว่านะครับ ซื้อมาสามลูกนะครับ จะหน่วยถ่ายงานพี่น้องนะครับเมื่อกี้ก็ ไอ้ไข่มดแดงเนาะเมื่อกี้ไข่ไข่มดแดงไปแล้วรอบนึงนะครับ ไข่ไข่มดแดงก็มันไปรอบนึงแล้วนะครับก็ เมื่อยพี่น้องนะครับแต่ต้องสู้นะครับอดเอาพี่น้องเพื่อเงินนะครับ มันนี้ก็สั่งเซ็กเกอร์มาใหม่เดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ่งอยู่นะครับมือหนาก่อน เซ็กเกอร์นี่คือหยังนี่ด้วย
คือวัว เอามาจับสัตว์
งัวตัวผู้ ที่อันอันแปลงเพศมันแล้วพี่น้องที่ย้ายไอ้ย้ายอัน อวัยวะเพศมันนะครับย้ายอัน เพิ่นเอาไว้เอาไว้ข้างๆเอวเพิ่นบ่สามารถสืบสืบพันธุ์ได้บ่สามารถผสมได้นะครับเพิ่น
ลึงลึงเขาเรียกว่าลึง
ลึง ใหญ่ลึงมันไว้ไว้ข้างเอวพี่น้องบ่ให้มันสมได้นะครับนี่คือเช็คเกอร์สร้างมาใหม่นะครับพี่น้องสร้างมาใหม่แล้ว เอาไว้เซ็กสัตว์ว่ามันขึ้นบ่ขึ้นมันท้องมันมัน มันสิสามารถสมได้บ่ได้สมได้อะไรประมาณนี้นะครับ น้องกี้ กี้ เบาๆลูกพ่อถ่ายคลิปอยู่ อันสามารถอันไทยได้บ่ได้เอ้ยยังก็สามารถอัน สมได้บ่ได้ก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้นะพี่น้องเดี๋ยวถ้าพาไปเบิ่งนะครับคือเช็คเกอร์ ผ่าตัดพร้อมใช้งานแล้วนะครับตรงนั้นก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับเฮ็ดอย่างในแต่ละมือเนาะพี่น้องเนาะนี่เราทำอะไรตอนนี้ตัดงานเหรอ ตัดงาน นะครับ นะครับเดี๋ยวมือหลัง จะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะนะครับคือมันเป็นตัวผู้พี่น้องเป็นงัวล้านเป็นงัวน้อยๆนะครับที่เอามาแล้วบ่สามารถผสมพันธุ์ได้ เป็นหยังก็ผสมพันธุ์บ่ได้เพราะว่าเฮาแปลงเพศมาแล้วบ่ได้แปลงเพศพี่น้องคือผ่าตัดมาแล้ว ผ่าตัดเพิ่นใหญ่ใหญ่ลึงเพิ่นน่ะพี่น้องใหญ่อันเดือยเพิ่นน่ะเอาไว้ข้างๆเอวไว้พอได้เหี่ยวเนาะ เอามาเช็คพี่น้องว่าขึ้นจริงบ่ขึ้นจริงเฮาซ่อมยากนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงงัวซ่อมงัวบ่เก่งนะครับหัดเลี้ยงงัวใหม่นะครับผมก็ บ่ค่อยได้อยู่นำมันนั่นล่ะนะครับบ่ค่อยได้อยู่กับอันปานใดแล้วพอ ยายหอมเพิ่นก็เอาหญ้าให้เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกทางอื่นแล้วเพิ่นก็พักผ่อนเนาะเพิ่นก็กรีดยางไปนำนะครับพี่น้องก็บ่ได้ซ่อมมัน ไอ้โดยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงว่ามันขึ้นกันโคมกันตอนใดนะครับ ก็เลยสั่งมาสั่งมาเฮ็ดอันนี้ล่ะพี่น้องเช็คเกอร์เอิ้นมาเช็คเกอร์เช็คว่ามันขึ้นบ่ขึ้นนี่ล่ะพี่น้องนะครับ เป็นงัวงัวล้านงัวเถิกพี่น้องงัวผู้ เอามาดมมาเถอะเอามาดมเอามาใส่ให้มันขึ้นบ่ขึ้นนะครับก็สิสามารถรู้จักว่าตัวนี้ขึ้นได้แล้วนะครับ สังเกตโดยที่ว่าตัวเมีย ตัวเมียนี่ขึ้นก่อนพี่น้องตัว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 เมียนี่ ตัวเมียนี่โค้มโค้มตัวผู้ก่อน นี่คือจะฝ้าวเบิ้งนะครับเบิ้งตอน ตัวผู้โค้มตัวแม่ นะครับแล้วตัวแม่นิ่งให้โค้มนะ นะครับมันยืนซื่อๆนั่นตัวผู้โค้มคึบนี่ตัวตัวเมียยืนซึบนี่พร้อมให้ผสมแล้วนั่นแหละนับนับชั่วโมงไปนะครับนับนับไปแล้วโทรหาหมอนับเวลานับชั่วโมงให้มันลงตัวแล้วเอื้อนหมอมาผสมนะครับพี่น้องเอื้อนหมอมาผสมนั่นแหละคือเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ปัญหามันก็เลยแต่สั่งงัวตัวนี้มานี่แหละคือปัญหา นะครับ ไปใส่มา
ไปเบิ่งงัว
เตยเป็นไดเห็นบ่บักเถิกกัน
มันอันนั้นมันหยานหมูไหม
ย่านแล้วเพิ่งเอาใหม่เนาะ
มันอยู่หยาก็บ่กิน
แพ้มาเมื่อกี้เนี่ย
มันน่ะ หน้ากล่องจะไปเบิ่งงัวจ้ะ
ไปเบิ่งงัวบ่เคยเห็นงัวบ่
โอ้ยไปเบิ่งงัวมัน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 
น้องบัวพี่น้อง
มันอันนั้นไม่อายมันบ่อยู่น้ำหมู่แหม
น้อง น้องเตยเป็นยังไงตัวผู้
ฮะ
สิเอาอยู่บ่เอาตัวผู้บ่
เอา เอางัวเอางัวมานำ
ไปเบิ่งงัวมันเป็นจังไดตัวผู้มันบ่กินหญ้าหมู่บ่
อ้าวมันบ่กินหญ้าไหมมันแบบ
เพิ่งเอามาใหม่
มันก็จะมาขึ้นหลายนี่คือมันคิดฮอดแม่มันนี่
โอ้ยมันโดนเฒ่าเลยนั่นมันอายุหลายแล้ว
ว่าแต่มันตัวหน่อยซื่อบ่
เออ มันตัวไหนซื้อเป็นงัวล้านงัวนั่น
บ่
เดี๋ยวพาไปลองไปเบิ่งอีกนะครับเดี๋ยวพาไปลองเบิ่งอยู่
มันอันนั้นมันมันบ่กินหญ้าเลยเอาให้มันกินมันก็บ่กิน
โอเค นะครับ ก็ท่านเอาสีแล้วกัน พาไปลองไปเบิ่งเลยก็แล้วกันนะครับให้ไอ้บรรดาสาวๆคนเปลี่ยน
โอ้ยแมงเม่าคือหลายคักแท้
ก็กินตั้งที่แมงเมาก็ได้
มันกูจนอิ่มแล้วเมื่อคืนเนี่ย
แม่งอันนั้นแม่งอันนั้นก็หลายมันกินหญ้ามัน
มึงกินไปแมงเมานะ
โอ้ยกูจะแตกแต่เมื่อคืนจนว่าล้นแล้วล้นซบแล้ว
กินแล้วตั้งเมื่อคืนนี่มึงกินอีกบ่มันนี่
บ่คือกูกินหลายๆตัวกูที่ห้า
เป็นหยัง
มันอิ่ม
กินบ่อันบักอันไอ้ยังก็
เนี่ย
มักอัน ทุเรียนกินเป็นอยู่บ่
กูสิบ่หากตายางตายออกบ่
เป็นหยัง สิพาให้กินไหม
ว่า เป็ดขาวหน่อยเลยยี่
อ๋อซ้ำเหมือนนึงบ่ยังดอก
เพื่อห้องน้ำอยู่อ่ะ
ฮะ
ให้เข้าห้องน้ำ
เป็นหยังก็เปลี่ยนรถเดี๋ยว
มึงได้ใส่ถุงไหม
บ่ใส่ถุงใน
ขากูบ่ได้ใส่ถุงได้ด้วยนี่
โอ้ยบักนี่แหม เป็นผู้เบาอาหารมาใส่ถุงใน เดี๋ยวพาพี่น้องไปพบพอกันอีกนะครับเช็คหน่อยนะครับน้องต้อมน้อยก็กลับมาถ่ายคลิปให้พี่น้องมึงอีก เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวผู้เป็นจังไหนพี่น้องพาตัดว่าจังไหนไปเบิ่งกันนะครับ ครับพี่น้อง แม่งหลายพี่น้องฝนตกนะครับแม่งนะครับแม่งหลาย มื้อนี้โอ้ยังหอมไปใส่วะบ่ได้ท่านได้เปิดไฟอันนี้เลย ไฟรอแล้วใส่อันนี้ ผมบ่อยลงมาพี่น้องนะครับ กินฟางเนาะ ลูกๆก็กินฟางพี่น้องกินอาหาร กินเต็มที่นะครับ อันนี้ท้องห้าเดือนนะครับอันนี้ท้อง เจ็ดเดือนกว่าแล้วนะครับ อยู่ยากอิ่มไปก็อยู่ยากนะครับ พายุ กินอิ่มแล้วก็นอน พี่น้อง กระดานแม่ลูกอ่อนพี่น้องกระดานแม่ลูกอ่อนยังบ่จอยนะครับกินกินดีอยู่ดีมากนะครับ นี่สองตัวพี่น้องแม่ลูกอ่อนนะครับ บ่บ่จอยเลย แม่พายุกับแม่สายฟ้าพี่น้องกินเก่งมาก สายฟ้าก็นอน พี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันนะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกัน ตัวนี้ก็ท้องนะครับท้องท้องกัน ท้องทุกตัว เดี๋ยวให้เบิ่งเซ็กเกอร์กันพี่น้อง พี่นะครับ เอาไว้เอาไว้คอกพี่พี่น้อง เอาไว้คอกนี้เพราะว่า ไอ้ สองสาวนี่นะครับบ่ทันได้ผสมนะครับ บ่ได้ผสมนะครับสองสาวนี่ ก็เลยสั่งมาพี่น้องเห็นบ่นี่นะครับ มันสิเหมือนเล็กหน่อยเนาะ นี่พี่น้องตัวนี้นะสั่งมาใหม่พี่น้อง เห็นบ่หมองเงียวเพิ่นสิอยู่ข้างๆพี่น้องเห็นบ่จุดๆอยู่ข้างๆข้างเอวนะครับพี่น้องนั่นคือหมองเงียวเพิ่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นะครับ เพราะว่าบ่สามารถที่ผสมได้นะครับพี่น้อง เพราะว่าสองสาวนี่นะครับบ่ทันได้ผสมบ่ทันท้องพี่น้องสองสาวนี่ก็เลยเอามาไว้นี่นะครับเอามาไว้ให้เพิ่น เช็คว่า ขึ้นตอนไหนเขาจะพร้อมผสมตอนไหนนะครับเขาก็จะได้รู้นะครับเขาจะได้รู้ คือเอาไว้สองสาวนี่ นะครับ ที่เหลือนั่นก็ ที่เหลือนั่นก็ไอ้ท้องหมดแล้วนะครับเหลือสองสาวนี่พี่น้อง สองสาวนี้ยังไม่ท้องนะครับ เป็นงัวสาวพี่น้อง เป็นงัวสาวนะครับ ที่ยังบ่ผสม เฮาก็เลยจำเป็นต้องมันเบิ่งยากพี่น้องเฮาต้องเลยสั่งเช็คเกอร์มานะครับ เช็คเกอร์มาตัวนี้มานะครับ เป็นตัวนี้นะครับเป็นงัวล้านพี่น้อง ที่ผ่าตัดแล้วพี่น้อง ที่ผ่าตัดแล้วนะครับ ผ่าตัดเอา ไอ้เดือยเพิ่นเอาไว้เอาลึงเพิ่นนะครับ นั่นแหละเอาไว้ข้างๆแอวไปข้างๆมันจังสมบ่ได้พี่น้องนะครับ มันจังสิบ่อันนั้นนะเอามาเช็คสัตว์เอามาเช็คว่าขึ้นบ่ขึ้นนั่นแหละ เนาะพี่น้องนี่คือสั่งมาใหม่วันนี้นะครับ ประมาณกับบริไทยคลิปให้เบิ่งนะครับ พี่น้องก็เลยถือโอกาส เอาคลิปนี้นะครับ มาแนะนำให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าเป็นจังไดจังไดนะครับมื้อนี้ก็ถ่ายคลิปนะครับ กับนิลุยกับเมลี่นะครับ เบิดมือนะครับช่วงเช้าตอนนั้นก็ตื่นมาแต่เช้าๆพุ่นพี่น้อง นะครับ การกินการอยู่การกินพี่น้อง ค่ำมาแลงมานะครับกินแล้วอิ่มแล้วก็นอนเนาะสำหรับ ลูกๆ โอเคนะครับ นั่นแหละนะครับ พี่น้องก็คือ ไทยเบิ้งนะครับไทยเบิ้ง ว่ามันเป็นยังไงนะครับ คืองัวไอ้ ล้านเนาะเช็คเกอร์นะครับ ก็เป็น ประมาณนั้นนะครับ พี่น้อง ขอโทษขออภัยเพราะว่ามันมืดจังหน่อยพี่น้องเมื่อกี้มัน มันเสียงบ่ได้เนาะ แฟตมันคือเปิดบ่ได้บุญมันเป็นยังไงนะครับตะกี้มันเปิดปุ๊บมันก็ออกอยู่นะครับ มันก็มืดจังหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวไทยเบิ้งมือใหม่นะครับไอ้อยู่ข้างๆมันมันสิแปลงมันสิไทยมันสิผ่าตัดมันเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ข้างๆนะครับ ก็เฮ็ดถ่ายงานนะครับ อีกอีกสามสิบนาทีเนาะประมาณนี้โดยประมาณนะครับก็สิ ลงมาถ่ายคลิปต่อนะครับ ลงไปถ่ายงานให้เพิ่นต่อนะครับผมกับสองสาวนะครับ มื้ออื่นก็เดินทางพี่น้องพรุ่งนี้เดินทางไป นวนครนะครับพบพอเจอกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอฟ ซี ทางปุ่นนะครับ ไปกลับนะครับก็สิไป มีงานอยู่สกลอีกวันไหนนะนี่ลุย
สิบสอง
สิบสองนะครับ อยู่สกลนคร นะครับ ประมาณนี้พี่น้องนะครับการเดินหน้าวิ่งหลังเนาะไปใส่เนี่ยนะครับ พี่น้องตื่นแต่เช้าพี่น้องนอนดึกนะครับเมื่อคืนมีไลฟ์สดนะครับเมื่อคืนมีไลฟ์สดนอนดึกตื่นเช้าโอเคสำหรับคลิปนี้พี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ต้อมน้อยแน่กันพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจนะผมน้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณจากใจจริงอีหลีพี่น้องขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับ